สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดถึงทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ ทีมงานหมอลำเทิ่งมีโอกาสได้เข้ามา เที่ยวในวัด วัดพระเจ้าใหญ่อินแปลง มาเบิ่งการเคลื่อนไหวของเพิ่นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มื้อนี้นะครับทีมงานบ่ว่าสิเป็นพวกไฟฟ้าบ่ว่าสิเป็นเทศบาล เพิ่นมา แต่งสถานที่ เพราะว่ารัชกาลที่สิบเพิ่นสิ เสด็จมาเยี่ยม ชาวจังหวัดอุบลนะครับในวันที่สามสิบที่จะถึงนี้ ก็เลยถือโอกาส มาไทยให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงาน เพิ่นมาเพิ่นมาเฮ็ดงานขมักเขม้นบ่ได้ว่าจะมันสิแดดบ่ได้ว่าจะมันสิ ฝนแหละนะครับต้อง ช่วยกันทำงานนะครับหลายๆฝ่ายนะครับออกมา ร่วมมือจับมือกันเฮ็ดนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นทางเดิน ทำเป็นถนนนะครับทำเป็นทางเดิน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพอดี ยางมาสายนี้นะครับพี่น้องเบิ่ง คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็น อ่า เอฟ ซี ว่าสิเป็นผู้เขามาซองนะครับกาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอยู่วัด พระน้อยหรือวัดพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมเบิ่ง รอเบิ่งข้างนอกรอบนอกก่อนนะครับ ทางเบิ่งรอบนอกก่อน ขึ้นทั้งเสาไฟฟ้าเฮ็ดไฟ เสาไฟฟ้าเฮ็ดไฟ พวกห้านค้าห้านขายอยู่ในวัดนี่เพิ่นก็ให้ออกไปซะก่อนช่วงนี้นะครับช่วง ช่วงระยะที่จะจะมีงาน ช่วงระยะที่เขาเจ้าเฮ็ดงานนะครับ แต่มักเป็นแดดไปได้ก็ต้องสู้ ฮ้อนไปได้ก็ต้องทนนะครับ แล้วนี่ก็เฮ็ดเป็น ทางเดินแล้วก็จะใส่ใส่พรมแดงมาปู บางจุดก็จะให้ภาพบรรยายนะครับ บางจุดก็ผมก็จะบรรยาย บางบางบางจุดผมก็จะให้ภาพบรรยายไปนำ ย่าง ย่างไปเบิ่งน้ำท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งในศาลาใหญ่ อ่าของพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับเข้าไปในศาลาน้ำอยู่ดอกแต่ว่าช่วงนี้ผมที่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งรอบๆนอกก่อนนะครับ รถก็หลายนะท่านผู้ชม รถก็เยอะ มันก็มีรถหลายแล้วก็มี คนมาทำงานก็หลาย อาจจะได้ยินเสียงลมแน่เด้อเพราะว่าเฮาใส่ บ่ได้ใส่ไมค์นะครับท่านผู้ชมใส่เสียงในโทรศัพท์เลย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูพระเจ้าใหญ่อินแปลง อยู่ในวัดนี่นะครับอยู่ในศาลา อยู่ในศาลาไง วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง เมื่อวันที่สามสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับเพิ่นสิ เสด็จออกมา ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดู ข้างในนะครับมี ญาติโยมเข้ามา มีญาติโยมเข้ามาเยอะนะครับเข้ามา สักการะบูชา นี่คือพระเจ้าใหญ่อินแปลง พระเจ้าใหญ่อินแปลง เข้ามาข้างในผมก็จะไม่ไม่ค่อยพูดนะครับไม่ค่อยบรรยายเดี๋ยวจะให้ภาพเป็น ผู้บรรยายเพราะว่าเข้ามา อาจจะ รักษาความเงียบให้กับ ท่านพี่น้องที่มาไหว้พระนะครับ ช่วงนี้คนก็อาจจะไม่มากนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน ช่วงระยะที่กำลังเตรียมงานอยู่ อยู่ในช่วงที่เพิ่นเตรียมงานท่านผู้ชมเพิ่นเตรียมงานเพราะว่าเมื่อวันที่สามสิบ เอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเพิ่นสิเสด็จมา เอ่อวัด มหาวนารามหรือวัดป่าน้อยบ้านเฮาเอิ้น หรือคนลางคนมาเกินว่า วัดพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับเป็นวัด พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาตั้งแต่ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่สมัยใดแหละเนาะผมก็ แต่โดนแล้วล่ะผมก็จักเว้าถือเว้าผิดแต่ผมก็บ่ บ่มั่นใจคือกันนะครับเดี๋ยว เพราะว่าผมก็บ่ค่อยรู้จักประวัติปานใดนะครับ ว่าช่วงนี้ช่วงระยะของเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดหลวงอยู่แล้วนะครับ ผู้เข้ามาในวัดนี่ก็ต้องการแต่ความสงบ ต้องการความสงบ เป็นต้องการความสุขทางใจ ต้องการอยาก เอาความทุกข์มาทิมเอาแต่แต่ความสุขกลับเมื่อบ้าน ให้ท่านได้ดู พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมออกมาย่างเลาะข้างนอกแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินออกไปข้างนอก กว้างเลยท่านผู้ชมศาลาเพิ่นหลังบางไงแต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลัง ปรับปรุงนะครับกำลังปรับปรุง เฮ็ดให้มันสวยงาม ออกมาข้างนอกครับออกมาด้านนอก ด้านนอกศาลา
ใช่บอยไปถ่ายรูปป้ายเทศบาลเชิญชวนเข้าเข้ารับเสด็จที่ที่ปตทนะทางเข้าสนามบินกับ แถวกองบินอ่ะ ประตูกองบินน่าจะเป็นถนนที่มันไปชนกำแพง น่าจะใช้อยู่ตรงกลางกองบินอ่ะรั้วกองบินอ่ะกำลังถ่ายอยู่ อ๋อที่ที่ติดตั้งไว้เรียบร้อย ที่ติดไว้แล้วครับบอกว่าติดไว้แล้วเหลือแต่เข้าไปประดับ เห็นว่าลูกน้องจะไปประดับผ้าด้วย
มีคนเข้ามีคนออกเยอะนะครับท่านผู้ชม บางคนก็มีทุกข์อยู่ที่บ้านก็ หาวิธี เข้ามาเพื่อความสบายใจนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆครับเดินดู สถานที่วัดนะครับมันกว้าง เป็นที่ที่ ควรสักการะบูชานะครับเป็น วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้ายางรอเบิงท่านผู้ชม อันนี้ ทีมงานบ่ว่าจะเป็นทีมงานไฟฟ้าบ่ว่าจะเป็นทีมงานเทศบาลนะครับเมืองอุบล ไฟฟ้าจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมาเฮ็ด เป็นทางเดินนะครับ ท่านผู้ชมเขามาเที่ยววัดนะครับ ก็เตรียมปัจจัยมาได้นะครับเตรียมปัจจัยมาเพื่อบูชา สังฆทานนะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นกล่องสังฆทานไม่ว่าจะเป็นผ้าผ้าไกลผ้าจีวรนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะบูชาเครื่องสังฆทานได้ มีทุกทางใจก็สามารถที่จะเอาทุกข์มาทิ้งนะครับ มี แม่ขาวเพิ่นก็นั่งบริการนะครับ นั่งบริการให้ท่านผู้ชมได้ มีโอกาสได้มาทำบุญ มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า เขามีทุกข์มาแต่บ้านก็เอาทุกข์มาถิ่ม ญาติ ไข้ญาติป่วยก็สามารถจะมา กราบไหว้นะครับพระเจ้าใหญ่อินแปลง มา เอาทุกข์มาถิ่มพี่น้องเอาความสุขกลับเมื่อบ้าน สิเป็นขันหาขันแปดก็มีไว้ให้พี่น้องได้บูชากัน พี่น้องมีโอกาสได้มาเที่ยววัด กะแวะเข้ามาครับพี่น้อง วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพราะว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวนะครับ เข้ามาแล้วก็ถือโอกาสเข้ามาแวะ ไหว้ พระคู่บ้านคู่เมืองพระที่เป็น พระที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนะครับ ดอกบัวไว้บริการมีขันห้าขันแปดนะครับ มีธูปมีเทียน เย็นนะท่านผู้ชม เข้ามาในวัดนี้อากาศเย็นนะครับมีฮ่ม ให้ท่านผู้ชมได้ มีหลายๆจุดนะครับเข้ามานั่งแล้วก็ เข้ามานั่งแล้วก็มีมีที่เย็นๆให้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 หลบแดดอยู่หลายที่ จะมี ที่ให้ลงชื่อพร้อม พาท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับดูให้มันทั่ว เบิ่งให้มันทั่ววัดนะครับ ขออนุญาตบาดคำ ต้องขออนุญาตด้วยนะครับเพราะว่า ที่ เดี๋ยวพาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งจุด จุดวัตถุมงคลนะครับพาท่านผู้ชมมาดู นี่คือ วัตถุมงคลที่วัดป่าใหญ่ ท่านผู้ชมมามีโอกาสได้เข้ามากะแวะเข้ามาบูชา วัตถุมงคลนะครับ มีหลายแบบ ตามความเชื่อของเฮานะนะครับ มีบริการให้ท่านได้มาบูชา เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินดูไปรอบๆนะครับ ย่างเบิ้งไปเห็นมันทั่วๆนะครับ ไปเรื่อยๆแต่มีรถแล่นเขาแล่นออกแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเตรียมงาน เเพราะว่ารอสิเพิ่นสิเข้ามา เยี่ยม พี่น้องชาวจังหวัดอุบลนะครับในวันที่สามสิบ ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้แล้วผู้อยู่ใกล้ นะครับมารับเสด็จกับกราบเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ ตอนนี้ ถ้าท่านผู้ชมย่างเบิ่ง เดินดูไปก่อนนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ที่มี ที่มีอยู่หลายๆจุดนะครับจะมีอยู่หลายๆจุดจะมีอยู่หลายๆที่ครับ เป็นมงคลตามความเชื่อเฮานะครับ เพิ่นมาบูชาผ้าแดงไปแล้วมันก็จะมีจุดให้ผูกนะครับจะมีจุดให้ไปผูกแล้วต้องนั่งไปนั่งอธิษฐาน ไปนั่งอธิษฐานซะก่อน อธิษฐานขอให้พ้นทุกข์พ้นยาก นะครับแล้วก็เขียนชื่อเจ้าของใส่แล้วก็เอามาผูก ตามต้นที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ มีต้นผ้าแดงเขียนชื่อ ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ามักถ้าชอบก็จะลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้ ผู้นำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ได้ มั่นอกมั่นใจเพื่อว่าจะเฮ็ดคลิปต่อไปท่านผู้ชมได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามแล้วก็อย่าลืม นะครับกดระฆังให้ ช่องหมอลำเทิ่ง อาจจะเสียงเบาในนิดนึงนะท่านผู้ชมนะครับ แต่บางจุดเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง แต่ว่าบางจุดก็ อาจจะเสียงเบาไปนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ในวัดนี่ว่า บ่กล้าเว้าดังมันเป็นการรบกวนนะครับต้อง ใส่เสียงเบาๆนิดนึงนะครับ ตามความเชื่อของเรานะครับท่านผู้ชมคือ เพื่อความสบายใจนะครับตามจริงแล้วเขาวัดเขาว่ามากอาศัยว่า เอาความสุขมาถิ่มเนาะหาความดีความงามกลับเขาเมื่อบ้านเขาคือเก่า เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดิน ไปเรื่อยๆเดินให้มัน ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเยอะๆนะครับ อันนี้ก็กำลัง กำลังเคลียร์พื้นที่ครับพี่น้องมองใดมันบ่ดีบ่งาม บางบางจุดมันมันไม่น่าดูก็จะรีบทำให้มันน่าดูนะครับ มันเป็นตะเบิงบอกง่ายๆนะครับผู้รักผู้ใหญ่สีมากสิ ระดับ ใหญ่ๆมาก็ต้อง เฮ็ดให้มันน่าดูนะครับ ทางนี้เอารถมาจอด ครับ ครับท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับพี่น้องถืออกถือใจกับคลิปมันคอมเมนต์บอกคอมเมนต์บอกเด้อท่านผู้ชมสำหรับ หมอลำเทิงก็สิ ขอจบคลิปลงไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับ ให้พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมี อ่านอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนครับพี่น้องแบนมือไปให้ได้แก้วคาล้าน ยามพี่น้องไปหันไปนี่ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิงผู้แย่งให้ถือหวยรวยเบอร์ให้ร่ำร่ำรวยรวยครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ